มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ นี่ครับวันนี้
อ๋อเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
หมูมันไปไหน
เจ้าของร้าน
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นช่างช่างช่างฮัดซักอ่ะ
ได้ข่าวว่าร้านนี้สักฟรีใช่ไหมคะ สรุปจะพูดไทยหรือพูดเมือง
อ้าวอู้เมืองก็ได้อู้ไทยก็ได้
อ่าถ้าถ้าจะอู้เมืองจะได้บอกคือเขียนซับไว้
เออ เอออู้มาเถอะ
อ่ะอู้เมืองแล้วกันเนาะเป็นคนเมือง
อืม
ค่ะ น้ำอิงกับโอนี่คือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเราอ้อนน้อยๆแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือมาแอลหาโอนเนาะ เห็นบอกว่ามีร้านซัก เออ ก็เลย เฮ้ย นี่เปื้อนสมัยเฮียนน้อยๆเลยแบบ เฮ้ย มันเป็นเจ้าของกิจการแล้ว อยากกันเลย
มึงเล่น acting ใหญ่เกิน
ไม่ คือจะมาดูนิดนึงนะคะ ว่ากิจการธุรกิจของเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ และอันนี้คือยังไงเนี่ย
งานวันนี้
ฮะ
งานวันนี้ไง
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ พระอินทร์เหรอ
โอ้โห
ได้ข่าวว่าสักฟรีนะ นี่จะมาสักฟรี
โอ้ มึงมีเปล่าบัตรอ่ะ
บัตรละบัตรอะหยัง
ก็บัตรอ่ะบัตรบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลนะมีหรอ
อ๋อ ต้องมีบัตรบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลอ๋อ
เออ
แล้วมึงสักให้ฟรีเลยเหรอ
เออ
อ๋อ โอเค
เคยตกปลาก่อนเออ
เคยตกปลากระพง
กะฮัน
อืม
เดี๋ยวจะมาปลาตกมาอาจจะ
อ่า ยังไง
เอาดี
จะพา จะพากูไปตกปลา
เออเคยตกปลากับหลอกมาก่อน
เออ
เคยแบบหลอกหมุน
เออ
แต่อันเนี้ยบ่ใจหลอก
แล้วยิ่งใหญ่อ่ะ
ก็ตกปลาแบบบ้าทอแล้วกัน
เออ
แต่สามารถได้ปลานิลสามสี่โลห้าโลได้
เชี่ยก็ น่าสนเว้ย
ต้องรู้ว่าจะขึ้นเครื่องกี่โมงเนี่ย
เออ เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย
มาได้เอาเครื่องบินมาคนเดียว
ไม่ ไม่ได้ขับมา
เอ้ยก็จะขับมาคนเดียวครับโรงเรียน
ไม่ ปกติขับเครื่องบินมาค่ะ แต่ว่าวันนี้อ่า co-pilot หาย ไม่มาด้วยก็เลยไม่มีเพื่อนขับมา
โคไพลอตคืออย่างว่ายังไม่รู้จักเลย
Co-pilot คือนัก เออ เอาไว้ เอาละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เออ
โอเค ก็เดี๋ยวไว้เรามา featuring กันใหม่
เออเดือนหน้ามา
เออ เดือนหน้ากูจะมาสักนี่ไงสักให้หน่อย
เอาเอาเอามึงบอกอันนี้บอกรู้ว่าแต่
ไม่ไม่ อันนี้จริงๆ เขาสักกันแถวนี้ปะ ตรงนี้ปะ
เออ
เออ
ไหลซ้ายไหลซ้าย
เออ
ห้าแถวอัคระต้องถูก
เออ
ทุกอย่างต้องถูก
ได้ ไว้ใส่เพื่อน เอาโอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ เมษาแล้วกันเนาะ มาดูกันว่าน้ำอิงจะสัก แล้วก็ตกปลานะคะ จะเป็นยังไง
อ่ะ โอเค
เออ
แล้วก็ถ่ายถ่ายอากาศมันตัวว่ามัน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 จะโอ๊ตหรอ <laughs> ไม่จะโอ๊ตหรอวะ
คือกูอะสงสารคนดูมากเลยที่จะต้องแยกโสตประสาทระหว่างภาษาเมือง แล้วก็ภาษาไทยกลาง
กลางเออ
แล้วก็อีกภาษาคือภาษาคน พูดไม่รู้เรื่อง
บอกหูเรื่อง
เออ
<laughs>
โอเค บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย